สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ เป็นเรื่องการประเมินแล้วก็พัฒนาการสอนจากกรณีศึกษาของโรงเรียนบ้านปากเหมืองครับ คือเรามีข้อมูลจากรายงานผลการดำเนินงาน แล้วก็ข้อเสนอแนะถึงคุณครู 7 ท่านเลย ที่เขาเน้นแนวคิด Assessment for Learning หรือAFL
ค่ะ ก็คือการประเมินเพื่อพัฒนาการเรียนรู้นั่นเองนะคะ
ใช่ครับ ทีนี้สิ่งที่เราอยากจะเจาะลึกกันวันนี้ก็คือว่า ครูแต่ละท่านเนี่ยเอาแนวคิด AFL ไปปรับใช้จริงในห้องเรียนยังไงกันบ้าง มีจุดไหนที่แบบทำได้ดีมากๆ มีตรงไหนที่ยังอยากพัฒนาต่อ หรือว่าเจอปัญหาความท้าทายอะไรในการทำงานจริงบ้าง
การได้เห็นตัวอย่างจริงแบบนี้มันดีมากเลยนะคะทำให้เราเข้าใจ AFL ได้ลึกซึ้งกว่าแค่อ่านทฤษฎีเยอะเลย มันคือการมองว่าการประเมินเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ช่วยเด็กระหว่างทางอะค่ะ ให้เขาไปต่อได้
ครับ
ไม่ใช่แค่รอตัดสินตอนสุดท้ายอย่างเดียว
ครับผม เปลี่ยนมุมมองจากการวัดผลไปสู่การพัฒนาจริง
ใช่ค่ะ เน้นที่ตัวผู้เรียนเป็นสำคัญเลย
ๆ น่าสนใจมากครับ งั้นเราลองมาดูกลุ่มครูที่สอนเด็กเล็ก ๆ กันก่อนดีไหมครับ อย่างครูแอน ครูเย็นที่สอนประถมวัย กับครูออนสอนป .1 ดูเหมือนว่าในระดับนี้การสร้างพื้นฐานที่ดีนี่สำคัญมากเลยนะครับ ทั้งเรื่องบรรยากาศและก็วิธีการสอน
ถูกต้องเลยค่ะ อย่างครูแอนเนี่ยจากข้อมูลคือเก่งมาก เรื่องสร้างบรรยากาศห้องเรียนที่เด็กรู้สึกปลอดภัย กล้าตอบ กล้าพูด
อ๋อครับ
ซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมาก ๆ ของ FAL เลยนะคะ เพราะถ้าเด็กไม่กล้าเนี่ย การประเมินระหว่างเรียนมันก็แทบไม่ได้ข้อมูลอะไรกลับมาเลย ส่วนครูเย็นมีจุดเด่นที่แบบว่าน่าทึ่งมาก ๆ คือ การไปเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ100%เลยค่ะ
โห เยี่ยมบ้านครบทุกคนนี่สุดยอดเลยนะครับ มันช่วยเรื่อง FL ยังไงบ้างครับเนี่ย
ช่วยเยอะเลยค่ะ มันทำให้ครูเข้าใจจุดเริ่มต้นหรือ starting point ของเด็กแต่ละคนได้ลึกซึ้งมาก ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องวิชาการนะคะ แต่รวมถึงพื้นฐานครอบครัว สภาพแวดล้อมต่างๆ ด้วย
ครับผม
ซึ่งข้อมูลแบบนี้ละค่ะ ที่สำคัญมากในการออกแบบการสอนที่มันตอบสนองความต้องการที่แตกต่างกันของเด็กหรือ differentiation นะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือปรับให้เข้ากับเด็กแต่ละคน ไม่ใช่ใช้แบบเดียวกับทุกคน
ใช่ค่ะ แล้วก็ตั้งเป้าหมายที่เหมาะสมกับเขาด้วย
แล้วในแง่กิจกรรมล่ะครับ เห็นว่าครูระดับนี้เขาใช้นวัตกรรมที่เน้นการเล่นเยอะมากเลย อย่างครูแอนใช้เกมการศึกษาพัฒนาคณิตศาสตร์ ครูเย็นใช้คำคล้องจองพัฒนาภาษา
ค่ะ ส่วนครูออนก็ใช้นิทานเล่มใหญ่สอนอ่านเขียน
ครับผม
การใช้กิจกรรมที่เด็กๆเขาชอบเป็นฐานเนี่ย มันช่วยสร้างแรงจูงใจได้ดีมากเลยค่ะ แล้วมันก็ทำให้การประเมินมันเป็นไปตามธรรมชาติมากขึ้นด้วย อย่างครูออนก็ประเมินจากการสังเกตพฤติกรรม การพูดคุยซักถามระหว่างเล่านิทานไปเลย
อ๋อ แบบนี้คือ authentic assessment หรือการประเมินตามสภาพจริงที่เหมาะกับเด็กเล็ก ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันให้ข้อมูลเชิงคุณภาพ ว่าเด็กเข้าใจไหม รู้สึกยังไง มากกว่าแค่ดูคะแนนสอบอย่างเดียว
แต่ก็มีจุดที่ครูอยากพัฒนาเหมือนกันนะครับ อย่างครูแอนเหมือนจะอยากปรับปรุงเรื่องการวัดผลเพื่อเอาไปปรับกิจกรรมต่อ
ค่ะ หรือการทำความเข้าใจ starting point ของเด็กแต่ละคนให้มากขึ้น
ครับ ส่วนครูเย็นก็อยากต่อยอดเรื่องพัฒนาการทางภาษาของเด็กๆ ส่วนครูออนก็พบว่าสื่อนิทานรูปภาพอาจจะยังไม่ชัด คำบางคำยากไป
จุดนี้สำคัญมากนะคะ การที่ครูมองเห็นจุดที่ต้องปรับปรุงจากข้อมูลที่เก็บมาระหว่างสอน แล้วนำไปปรับแผนหรือสื่อในครั้งต่อไปเนี่ย นี่คือหัวใจของวงจร FL เลยค่ะ มันเป็นการทำงานแบบวนซ้ำที่ต้องมีการสะท้อนคิดหรือ reflection อยู่ตลอดเวลา
ครับผม
อย่างเรื่องที่ครูแอนยังอาจจะไม่แน่ใจเรื่องเทคนิคการวัดผล หรือครูเย็นอยากต่อยอดพัฒนาการเด็ก ก็เป็นโอกาสให้ลองหาเทคนิคประเมินง่าย ๆ มาใช้ดู เช่น exit ticket สั้นๆ หลังจบกิจกรรม หรือลองตั้งคำถามที่มันกระตุ้นให้เห็นกระบวนการคิดของเด็กมากขึ้นก็ได้ค่ะ
แล้วเรื่องเป้าหมายการเรียนรู้หรือ learning intentions ล่ะครับ เห็นมีพูดถึงกรณีครูแอน เรื่องการอธิบายกติกาเกมว่าต้องชัดเจนว่าเล่นเพื่ออะไร
ประเด็นนี้ก็สำคัญมากค่ะ โดยเฉพาะกับกิจกรรมที่เน้นความสนุกอย่างเกม ถ้าครูไม่สื่อสารให้ชัดเจนว่าเป้าหมายคืออะไร หรือเกณฑ์ความสำเร็จหรือ success criteria หน้าตาเป็นแบบไหน เด็กก็อาจจะสนุกอย่างเดียว แต่ไม่ได้โฟกัสทักษะที่ครูตั้งใจจะพัฒนาจริงๆ
อ๋อ ครับ
การให้เป้าหมายชัดเจนตั้งแต่ต้น มันช่วยให้ทั้งครูและเด็กรู้ว่ากำลังจะไปทางไหน แล้วก็ประเมินความก้าวหน้าได้ตรงจุดมากขึ้นค่ะ
เข้าใจเลยครับ พอขยับมาดูครูที่สอนระดับโตขึ้น อย่างครูโอ สอนภาษาไทยม .2 ครูป๊อปสอนภาษาอังกฤษม .2 แล้วก็ครูนายสอนวิทยาศาสตร์ม .2 ความท้าทายดูจะซับซ้อนขึ้นนะครับ เหมือนจะเน้นไปที่ทักษะเฉพาะทาง หรือทักษะการคิดขั้นสูงมากขึ้น
ใช่ค่ะ อย่างครูโอเจอปัญหาคลาสสิกเลยคือการแต่งคำประพันธ์ที่เด็กๆ มักจะกลัวรู้สึกว่ายาก
ครับ อันนี้จริงเลยครับ
แต่สิ่งที่ครูโอทำได้ดีมากๆ คือการวินิจฉัยปัญหาไปถึงรากเลยนะคะ ไม่ใช่แค่บอกว่าเด็กแต่งไม่ได้ แต่ลงลึกไปว่าเด็กขาดความเข้าใจฉันทลักษณ์แล้วก็มีทัศนคติเชิงลบกับเรื่องนี้
อ๋อ มองลึกกว่าแค่ผลลัพธ์
ครูโอสร้างสิ่งที่เรียกว่าชุดแบบฝึกกลวิธีเรียนเขียนบทกวีขึ้นมาค่ะ ซึ่งมันทำหน้าที่เหมือนนั่งร้านหรือ scaffolding
Scaffolding นั่งร้าน
ค่ะ แนวคิดนี้ก็คือการให้ความช่วยเหลือประคับประคองผู้เรียนในส่วนที่เขายังทำเองไม่ได้ ให้เขาค่อยๆก้าวข้ามความยากไปทีละขั้น เหมือนเราสร้างนั่งร้านให้ช่างก่อสร้างปีนขึ้นไปทำงานที่สูง พอนักเรียนเริ่มแข็งแรงขึ้นทำเองได้ เราก็ค่อยๆ ถอดนั่งร้านออก
อ๋อ ภาพชัดเลยครับ เป็นการช่วยพยุง
ใช่ค่ะ แล้วการประเมินก็ดูทั้งผลงานคือความถูกต้อง แล้วก็ดูกระบวนการ รวมถึงทัศนคติที่เปลี่ยนไปด้วยนะคะว่า กล้าขึ้นไหม สนใจมากขึ้นหรือเปล่า
การสร้างนั่งร้านนี่น่าสนใจมากครับ มันช่วยลดความกลัว สร้างความสำเร็จเล็ก ๆ ระหว่างทางได้ แต่เหมือนครูโอก็ยังมองว่าต้องพัฒนาเรื่องการสอนที่ตอบสนองความแตกต่างของนักเรียน หรือ responsive teaching เพิ่มเติมด้วย
ถูกต้องค่ะ เพราะถึงนะจะมีนั่งร้านแล้ว เด็กแต่ละคนก็อาจจะต้องการนั่งร้านคนละแบบ หรือต้องการเวลาในการปีนไม่เท่ากัน responsive teaching ก็คือการที่ครูปรับวิธีการรูปแบบกิจกรรมหรือสื่อ ให้มันสอดคล้องกับข้อมูลที่ได้จากการประเมินระหว่างทาง
ครับ
ว่าเด็กแต่ละกลุ่มแต่ละคนตอนนี้อยู่ตรงไหน แล้วต้องการอะไรต่อไปค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องความรู้สึกหรือทัศนคติของผู้เรียน กรณีของครูป๊อปที่สอนภาษาอังกฤษก็น่าสนใจครับ ประเด็นท้าทายของครูป๊อปคือ นักเรียนไม่กล้าแสดงออก ซึ่งอันนี้เป็นปัญหาใหญ่ในการเรียนภาษาเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ครูป๊อปวินิจฉัยได้ตรงจุดมาก ว่าปัญหามันอยู่ที่ปัจจัยทางอารมณ์ หรือที่เขาเรียกว่า affective filter นะคะ
Affective filter
ค่ะ มันเหมือนมีม่านกรองทางอารมณ์ ถ้าเด็กกังวล กลัวผิด อายเพื่อน ม่านนี้มันจะสูงขึ้น สมองก็จะปิดกั้นไม่เปิดรับภาษาใหม่ๆ หรือไม่กล้าลองใช้
อ๋อ ต่อให้ครูสอนดีแค่ไหน ถ้าม่านนี้สูง ความรู้ก็อาจจะเข้าไม่ได้
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันเป็นอุปสรรคสำคัญมาก
แล้วครูป๊อปทำยังไงครับ เพื่อจะลดม่านกรองนี้ลง
ครูป๊อปใช้กิจกรรมกลุ่มเป็นกลยุทธ์หลักเลยค่ะ เพราะการทำงานกลุ่มมันช่วยลดแรงกดดันความประหม่าลงได้เยอะ
จริงด้วยครับ อยู่กับเพื่อนน่าจะสบายใจกว่า
ใช่ค่ะ เด็กๆรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น กล้าลองผิดลองถูกกับเพื่อนในกลุ่มเล็กๆก่อน แล้วการประเมินก็เปลี่ยนไปเน้นที่ความรู้สึก คือวัดว่านักเรียนมีความมั่นใจในการสื่อสารมากขึ้นไหม ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุจริง ๆ ค่ะ
เป็นการวัดผลที่น่าสนใจมากครับ แต่ก็ยังต้องต่อยอดเรื่องการสร้างสถานการณ์ที่หลากหลาย แล้วก็บริบทที่สมจริง หรือ authentic context ในการใช้ภาษาด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ การที่เด็กรู้สึกมั่นใจขึ้นเป็นก้าวแรกที่สำคัญ แต่เพื่อให้เขาใช้ภาษาได้จริงในชีวิตประจำวัน ก็ต้องฝึกในสถานการณ์ที่มันใกล้เคียงกับชีวิตจริง มีวัตถุประสงค์ในการสื่อสารที่ชัดเจน ไม่ใช่แค่ฝึกตอบคำถามในแบบฝึกหัดอย่างเดียว
ครับผม
การสร้าง authentic context จะช่วยให้การเรียนรู้มีความหมายแล้วก็น่าสนใจยิ่งขึ้นค่ะ
มาดูที่ครูนายกับวิชาวิทยาศาสตร์กันบ้างครับ ครูนายอยากพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ โดยใช้ผังกราฟิก หรือ Graphic Organizers อันนี้ถือเป็นทักษะขั้นสูงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป้าหมายของครูนายชัดเจนว่าต้องการไปไกลกว่าแค่การจำเนื้อหา วิทยาศาสตร์มันต้องคิด วิเคราะห์ สังเคราะห์ เชื่อมโยง การใช้ผังกราฟิก อย่างเช่น แผนภาพเวนแผนผังความคิด mind map ต่างๆ เนี่ย มันเป็นเครื่องมือที่ช่วยจัดระเบียบความคิดได้ดีมากค่ะ
ครับ
มันทำให้กระบวนการคิดที่ปกติเรามองไม่เห็น กลายเป็นสิ่งที่มองเห็นได้ หรือ visible thinking
อ๋อ Visible thinking
ค่ะ ทั้งครูและนักเรียนจะเห็นได้ชัดขึ้นว่า ข้อมูลมันเชื่อมโยงกันยังไง มีการเปรียบเทียบ วิเคราะห์ หรือสังเคราะห์ข้อมูลยังไงบ้าง
แล้วการประเมินทักษะการคิดวิเคราะห์ด้วยผังกราฟิกนี่ทำยังไงครับ ยากไหม
ครูนายประเมินครบ 3 ด้านเลยนะคะ คือพุทธิพิสัย วัดความรู้ความเข้าใจจากตัวผังกราฟิก แล้วก็มีแบบทดสอบด้วย แล้วก็จิตพิสัย คือดูเจตคติต่อวิทยาศาสตร์ แล้วก็คุณลักษณะดูความรับผิดชอบในการทำงาน
โอ้ ครบเลย
ค่ะ การประเมินที่รอบด้านแบบนี้มันให้ภาพที่สมบูรณ์กว่าการดูแค่คะแนนสอบอย่างเดียว แล้วก็มีข้อเสนอแนะน่าสนใจด้วยค่ะ ว่าอาจจะต่อยอดไปถึงขั้นให้นักเรียนได้ลองเลือกหรือสร้างผังกราฟิกเอง
อ๋อ ให้เขาเลือกใช้เครื่องมือเอง
ใช่ค่ะ ซึ่งจะพัฒนาไปสู่เรื่อง metacognition หรือการที่ผู้เรียนเข้าใจกระบวนการคิดของตัวเอง แล้วก็เลือกใช้เครื่องมือได้เหมาะสมกับงานนะคะ
น่าสนใจมากครับ ฟังดูแล้วครูแต่ละท่านต่างก็ใช้ AFL ในการรับมือกับความท้าทายเฉพาะของตัวเองได้อย่างน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ทีนี้มีอีกท่านหนึ่งที่แนวทางการแก้ปัญหาดูจะต่างออกไปนิดนึง คือครูเอกที่สอนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนป .4 ประเด็นท้าทายที่ครูเอกเลือกมาคือ ครูออกแบบจัดการเรียนรู้ไม่เหมาะสมกับผู้เรียน อันนี้คือครูมองมาที่ตัวเองเลยนะครับ
นี่เป็นจุดที่น่าชื่นชมมาก ๆ เลยค่ะ การที่ครูกล้าสะท้อนคิดอย่างจริงจัง หรือ self reflection แล้วก็ยอมรับว่าแผนการสอนหรือกิจกรรมของตัวเองยังไม่ดีพอ ถือเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาเลยค่ะ มันแสดงถึง growth mindset แล้วก็ความเป็นนักปฏิบัติที่ไตร่ตรอง หรือ reflective practitioner จริง
ครับผม คือไม่โทษปัจจัยภายนอก แต่เริ่มที่ตัวเองก่อน
ๆ ใช่ค่ะ นี่คือจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังมาก
แล้วครูเอกทำยังไงต่อครับ หลังจากยอมรับว่าแผนยังไม่ดีพอ
ครูเอกใช้การประเมินผลตาม rubric หรือ rubric ค่ะ ซึ่งมันช่วยให้เกณฑ์ความสำเร็จหรือ success criteria มันชัดเจนขึ้น ทั้งกับตัวเองแล้วก็นักเรียนว่ากิจกรรมที่ดีหรือเหมาะสมเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง ต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง
ครับ
แล้วก็ใช้กระบวนการกลุ่มหรือ peer learning ให้นักเรียนได้เรียนรู้แล้วก็ประเมินกันเองด้วย
อ๋อ ให้เพื่อนช่วยเพื่อน
ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่การปรับปรุงสื่อการสอนให้มันสมจริง เหมาะกับวัยมากขึ้น เป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดจากการประเมินนั่นเองค่ะ
การที่ครูกล้าเผชิญหน้ากับข้อบกพร่องของตัวเองนี่ส่งพลังจริง ๆ ครับ มันเชื่อมโยงไปถึงภาพรวมคะแนนประเมินตนเองของครูทั้ง 7 ท่านด้วยไหมครับ ที่ดูเหมือนจะมีจุดแข็งแล้วก็จุดที่ยังต้องพัฒนาคล้าย ๆ กันอยู่
มีส่วนเชื่อมโยงกันค่ะ อย่างในด้านการจัดการเรียนรู้คะแนนส่วนใหญ่จะดีในเรื่องการสร้างบรรยากาศค่ะ
ครับ อันนี้เห็นชัดจากครูแอนครูเอก
ใช่ค่ะ แล้วก็การให้ความสำคัญกับความสุขของผู้เรียน แต่ด้านที่คะแนนเฉลี่ยดูจะน้อยกว่าก็คือ การวัดและประเมินผล แล้วก็การศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์ผู้เรียน
อ๋อ ครับ
โดยเฉพาะครูป๊อปที่ให้คะแนนตัวเองในด้านนี้ค่อนข้างน้อย ซึ่งก็อาจจะสะท้อนถึงความท้าทายในการนำ AFL มาใช้ให้มันลึกซึ้งขึ้นนะคะ
แล้วด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพล่ะครับ เห็นว่าคะแนนดีมาก โดยเฉพาะการมีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้
ใช่ค่ะ ด้านนี้คะแนนดีถึงดีมากเกือบทุกท่านเลย โดยเฉพาะการมีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือ PLC นี่คะแนนสูงมาก
ครับผม
ซึ่งอาจจะสะท้อนถึงวัฒนธรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือ PLC ที่ดีในโรงเรียนนะคะ อย่างที่ครูออนก็ให้ความสำคัญกับการทำงานเป็นทีม
อ๋อ การที่ครูได้คุยกันแลกเปลี่ยนกัน
ใช่ค่ะ การที่ครูได้แลกเปลี่ยนปัญหา วิธีแก้หรือนวัตกรรมที่ลองใช้ มันช่วยให้เกิดการพัฒนาไปด้วยกันจริง ๆ แต่ขณะเดียวกันคะแนนก็ยังมีความหลากหลายในด้านการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบ แล้วก็การนำความรู้ไปใช้จริงค่ะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะชี้ให้เห็นว่า การพัฒนาครูอาจจะต้องพยายามเชื่อมโยงกับปัญหาหน้างานหรือประเด็นท้าทาย ที่ครูเจอจริง ๆ ให้มากขึ้นค่ะ จะได้นำไปใช้ได้ตรงจุด
AFL มาใช้จริง มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคการประเมินแบบใหม่ๆ เท่านั้น แต่มันคือการเปลี่ยนวิธีคิดทั้งระบบเลย ตั้งแต่การเข้าใจผู้เรียนอย่างลึกซึ้ง การออกแบบการสอนที่ยืดหยุ่น การสร้างบรรยากาศที่ปลอดภัย การใช้ข้อมูลป้อนกลับเพื่อปรับปรุง และที่สำคัญมากๆคือ การที่ครูเองก็ต้องเป็นผู้เรียนรู้แล้วก็สะท้อนคิดอยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ หัวใจสำคัญคือการเปลี่ยนจากการประเมินเพื่อตัดสิน หรือ assessment of learning ไปสู่การประเมินเพื่อพัฒนา หรือ assessment for learning และอาจจะไปถึงขั้น assessment as learning ที่นักเรียนเองก็สามารถประเมินแล้วก็กำกับการเรียนรู้ของตัวเองได้ในที่สุดค่ะ
ครับผม วันนี้เราได้บทเรียนที่น่าสนใจมากจริง ๆ ครับ จากการทำงานของครูทั้ง 7 ท่าน ที่ผสมผสานทั้งจุดแข็งเดิมที่มีอยู่ กับความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาในจุดที่ท้าทาย
ใช่ค่ะ และมีประเด็นที่อยากจะชวนให้คิดต่ออีกนิดนึงก็คือ เราเห็นพลังของการประเมินเพื่อพัฒนาในการขับเคลื่อนการเรียนรู้ในห้องเรียนแล้วคำถามคือ เราจะขยายหลักการนี้ออกไปนอกห้องเรียน หรือในบริบทที่กว้างขึ้นได้อย่างไรบ้างคะ
อืม น่าสนใจครับ
เช่น การให้ข้อมูลป้อนกลับหรือ feedback ในที่ทำงาน หรือแม้แต่ในการเรียนรู้ตลอดชีวิตของเราเอง เราจะสร้างวัฒนธรรมที่มอง feedback เป็นเหมือนของขวัญเพื่อการเติบโต แทนที่จะเป็นการตัดสินหรือจับผิด เพื่อให้ทุกคนกล้าที่จะเรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่องได้อย่างไร
เป็นคำถามที่น่าสนใจแล้วก็นำไปคิดต่อได้จริง ๆ ครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกจากกรณีศึกษาโรงเรียนบ้านปากเหมือง ที่ทำให้เราเห็นภาพการพัฒนาการสอนที่มีชีวิตชีวา แล้วก็มีความหมายมากๆครับ
ยินดีค่ะ